ค่ะ
พี่นานาดาลิงใช่ไหมกระโปรงยีนสองก้อน
เวลาอยู่บ้านไม่กิน ผลไม้มีอยู่ที่บ้านเยอะแยะไม่กินเธอเชื่อไหมเต็มบ้านแล้วผลไม้
เหมือนลูกฉันไง
ไม่กิน
ของมีไม่กิน
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
อ้าวไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วลืม ไหมพรมคริสต์มาสลูกค้าตัวรีวิว 4,300 ตัวนี้เป็นป้ายเอ้า อุ้ย
มาเขาไหวเปล่า
อุ้ย น้องกีค่ะ ป้ายน้องกีค่ะ
มาเขาไม่ไหวแล้วอันนี้มันที่คนอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยพูดได้ไหมพี่เจ้
อุ้ยนี่นี่นี่ดูดู
อุ้ย
อุ้ยนี่นี่นี่
อุ้ย
อุ้ยอะไรนี่งง
อุ้ย
ไป
ขยันร้องกันเนาะบ้านนี้
เอาหุ่นมาอีกเตรียมหุ่น
ไปเอาหุ่นมา
สวยมาก
อันนี้ของใครอ่ะพี่วันดีใช่ไหมที่ทัก รีวิวอ่ะ
อุ้ยกระดุมรูปแอปเปิล
แค่ภายในเดือนเดียวนะตัวนี้มันสูงมาก
อุ้ยน่าร
ไม่พรมนี่อุ้ยั
ก
สวยมาก
งานขอ
งานของานขอ
มาแล้วแม่
กระดุมไม่ได้
เนี่ยขอ
มารีบเก็บแล้วจ้า
หยุด stop โสภาเธออย่ามายุ่งกับของฉัน
โอ้ยทอเยอะมากพี่ดูดิติดคออีก
ข้อหนึ่ง
โอ้ยทอยังเยอะ
หนูไม่ติดกระดุม
ไม่ใช่เอาไฟนี่คุณ
ใครเอาลูกรีวิว
อันนี้ป้ายอะไรนะ
ป้ายกีค่ะน้องกี
เมื่อกี้หลับไม่ได้ฟัง
เห็นปะ
นี่ทอนี่ทอเยอะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ น้องกีมาแล้วน้องกีของเรานี่ทอทั้งตัวนะคะลูกค้าตรงนี้
น้องมาน่ารักมาก
อุ้ย
น้องมาน้องแมว
ติดไอ้นี่พี่ทีดิ
เอาไฟเอา
แม่รีบมาเก็บงานนะ
ไอ้โสภาวิ่งไปเปิดไฟปะเริ่มมืดอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมีลูกค้ามาเหมาเราอดนะ
ประตูไปไหนอะตู้
พี่ตู่ไปไหนเดี๋ยวก่อนนะ ขยันแวบนะ
เดี๋ยวมึงเจอของจริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าห้องเชือดอีกรอบพี่ตู่เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
เจอไอ้นี่
ไปเอาไม่แขวนออกไปเอาไม่แขวน
อ้าวแล้วมึงวางหมด
เนี่ยแม่
อ้าวไฟได้เปล่าวะต้อง
น่ารักดูซิว่าในกล้องมันดิ้นหรือเปล่า
ได้ยัง ไม่กระพุ
เอ็งดูในกล้องได้กระพือป่ะ ลูกค้าใครรับตัวรีวิวนะลดมากไหมพรมคริสต์มาสน้องมาแล้วป้ายน้องกีนะคะลูกค้า
โอเคชัดเปิดช่อง
อันนี้ตัวนี้ทอทั้งตัว ทอทั้งตัวนะคะ
ไปเรียกมันมาช่วยมึง
ไปอย่างไว อ๋อน้องไปเอาไม้แขวนว่ามัน
พอทั้งตัวเก็บไว้ใส่ได้ทุกปีจ้ะแม่
ไม่เอาหุ่นมาเรียกมันเอาหุ่นมา
เดี๋ยวมีไฟค่ะสู
หุ่น
ของข้าวหรือของเจ้า
ไม่ต้องเอาหุ่นมา วาง มันเยอะได้อย่างนี้หน่อย
นะแม่ใครเอาตัวรีวิวบอกว่าเธอลดจังเลยอ่ะ
กระดุ้งกระดิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรเงี้ย
อันนี้ปองโช อันนี้ปองโชปองโชคือแบบว่าเหมือนใส่สวมลงไปนะพี่นะ เอาหุ่นมา ใส่ลงไป
เฮ้ย
ปองโชก็มีสเวตเตอร์ก็มีกั๊กก็มีนะรวมทุกอย่างเลยจ้ะเดี๋ยวมาดูกัน
นี่
อันนี้ใส่ใส่หุ่น
ว่าน้องออกคอกี่ตัวตัวนี้
น่ารักมาก
ใส่หุ่นไปนี่ว้าย
น่ารักจริงน่ารัก
ว้าย ว้ายทออีกแล้ว
ไหมคะใส่ปะ
นี่พออีกแล้วเห็นไหม
ทออีกแล้วจ้ะ
นี่อ่ะน้องโอสู้น้องเปิ้ล
เอาแผ่นกรุบได้ไหม
หนูต้องเอาไปถ่ายรูปนะคะลูกเพราะว่าปีนี้เราทำเป็นแบบรีวิวเป็นปีๆไปเนาะ
ปีเดียวพอ ขอที่ไหนเดี๋ยวก็รี
ใครรับเพราะว่าของปีที่แล้วเอามาเดี๋ยวลูกค้าก็หาว่าล็อตของปีที่แล้วอีกอันนี้มาใหม่เด้
ไม่จ่านะต่อไป
ถ่ายรูปไป
อแม่
นะ
รีดก่อนเหรอ
ใช่
สดๆ
ต้องมา
ต้อง
ร้อนๆเลยดูเดือนได้
ถ่ายฉากที่นี่นะฉากนี้น่ารัก
พี่จ๋าใครรับลูกรีวิวหนูส่งวันจันทร์นะขออนุญาตไปถ่ายรูปนะเพราะว่า
ครับ ไม่คันเนาะน้องโอได้คันนะ
ไม่อยากใช้รูปของปีที่แล้วไง
เดี๋ยวก็บนอีก
ของปีนี้ก็เอาของปีนี้ไปเนอะนี่งานทอนะพี่นะน่ารักมากนี่น้องทอ
อันนี้คืออะไร ดูใส่ยังไง
สูจะทำอย่างนะทำอะไรไปนอน
ไม่ใช่
หลับแล้วหลับแล้ว
น้องโอเอาหัวอย่างนี้เว้ยน้องโอใส่อย่างนี้
แอบหลับ เอ้า
ไป
ไหวเป็นนี้
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
นอน
ก็เล่นโม
ก็ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
แหม เล่นมุกก็บอกมา
ไปนอน ปวดหัวเลยของจริงอะเนี่ย
นี่มากินข้าวก่อนเลย
ของจริง นี่ลูกค้าน่ารักทอนก
นี่น่ารักอ่ะชอบอ่ะสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
เออแต่สวยนะใหม่มากเลยนะเนี่ยใหม่คลิปเลย
ยังไงน้องทอมากักทอลูกค้าค่ะ เราจะไปขับวินค่ะ ติดเบอร์ไว้ข้างหลังได้ปะจะไปขับวินค่ะ
ใส่ได้แบบว่า
แคปเจอร์
อะไร
<laughs> จะไปขับวินค่ะ
โอ้นี่
นี่น่ารักลูกค้าดูสิยังไง
ปลายอะไรพี่
ใช้เอฟเฟกต์รูปกวางพอดีเลย
ที่ได้แล้ว เจล่าโหตัวนี้แพงนะแม่
เดี๋ยวได้ลูกค้าน่ารักดูบีบนมได้ด้วยนี่
แม่ เนี่ย ให้โชว์
เทียร่าค่ะ ผ้าโคตรใหม่เลยน้องกีค่ะลูกค้าใครรู้กิตติศัพท์นางนะลูกค้ารู้อยู่แล้ว
กระสอบนี้นางมาจ้ะ
น้องกีนี่
ลมหนาวเลย
นางมาจ้ะอุ้ย
น้องกีนี่สุดอยู่แล้วน้องกี
เดี๋ยว
ใครจะเอารีบมาเอฟเลยนะจ้ะแม่
ไหมพรมคริสต์มาสเขามาแล้ว เขามาแล้วนะ น้องกีนี่ยืนหนึ่งในตองโอ
ใส่คนไม่ได้อ่ะใส่เข้าไปไม่ได้
หนึ่งในตองโอ
อุ้ยแบบว่าฟ้าพาสเทลแบบน่ารัก
โอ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 ทอนะไม่ว่าจะเป็นทอเป็นงานสามมิติงาน rare item นะลูกนะ
เนี่ยแบบเนี้ยไว้ใส่แบบหน้าหนาวได้ไม่จำเป็นต้องเป็นลาย
นี่
อะไร
คริสต์มาสนะ
ไปอะไร
เธอว่าไหม
อาจจะบอกว่าหญิงใส่ได้ชายใส่ได้นะ
น่ารักไหมเนี่ย
ใช่ไม่ต้องรอเทศกาลลูกค้าขาพวกนี้มันจะแบบ
นี่
รวมเทศกาลก็มีนะ
ใส่ได้หมด
เขาบอกว่าปีนี้ลานินยาน้ำเยอะหนาวเยอะด้วย
ยาก
อย่า shot feel ขอรอ อย่า shot feel กำลังมา
โอ้ย
จัดไป
คริสต์มาสก็มาจ้ะ
ว้าย
คริสต์มาสก็มานะจ๊ะ
เธอดูกระดุมฉั
น่ารักอะตัวเนี้ย
นกระดุมเป็น snowman ค่ะสามมิติสามมิติไหมล่ะ
โอ้โหน้องโบชอบสีเขียวดูแล้ว
กระดุม snowman
ตายแล้ว น้องโบชอบสีเขียว
เดี๋ยวว่าน้องโอ๋กูนะเดี๋ยวน้องโอ๋กูหลับอีกรอบนึงเดี๋ยวก่อน
นี่น่ารักมาก นี่สตรอเบอรี่ตัวนี้
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
หนูดับโชว์เลย
โอ้โหโหดเกิน
ไม่รู้อะไรซะแล้วลูกค้าเรามาดูกันผ้าใหม่มากค่ะ
เฮ้ยสวย
แต่ว่างานไหมพรมอะค่ะ ลูกค้าหลายคนถามว่า พี่จ๋าบางตัวมันแบบเหมือนแบบมันจะแบบว่าขุยนิดนึงอย่างเงี้ยเก็บขุยยังไงลูกค้าเอา
นี่น้องแกะ
ที่ไถอะเก็บขนอะเก็บได้เลยเนาะเป็นธรรมดาของไหมพรมอยู่แล้วเนาะโดยปกติจะเป็นแบบนี้
แม่
บางคนเอาไปซักเอาไปปั่นต่อนะคะ
เฮ้ยสวย
ไปซักไปตีฟูนะคะ
ใช่ ใดๆคือซอย
สวยมาก
งานซอย นี่ดูสิไม่ต้องเทศกาลเห็นไหมพี่เขาออกหลากหลายเนาะ เขาออกหลากหลายแต่ใดๆคือน้องเป็นไหมพรมล้วนจ้ะ
เฮ้ยทำไมนะ
ใหม่สิ มีใหม่กว่านี้ก็เซ็นทรัลจ้ะ
อือหือ
เบคเซ อยากไปโลตุส นี่ลูกค้ามีเสียงด้วย
แล้วก็บอกว่าไปทำไม
อย่าเล่น
ไปทำไมไปทำไม
แม่มาแล้ว
อยากไป พี่มีคนเอาไหมถือว่าเราโชว์งานกันก่อนนะรอบนี้เนาะยังไม่หนาวก็จริงแต่จะบอกว่าของมาแล้วนะปีนี้ ของน้องมาแล้วนะคะ
อ่ะปัดไหล่
ดูดิน้องมา
หาคนเหมาหาคนรับใครรับเยอะน้องเสนองานราคาส่งให้
ปัด ไหล่ปัดคอไปเลยจ้ะ
ได้
มาได้เลย
มีพี่คนนึงเนาะที่เขาอยู่นครสวรรค์นะแบบว่าแบบ
รับเยอะลดเยอะเหมือนเดิม
ปีที่เราไม่พอขายนะจ๊ะ
เหมาทุกปี เหมาทุกปีขายก่อนรวยก่อน
พูดได้หรอคำนี้พิตตี้ขายก่อนรวยก่อนเนี่ย
พูด ใช่แล้ว
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
แบรนด์อะไร
ว้าว ปักทั้งตัว มาเป็นสอง snowman กับ snow woman เรียกว่าอะไรวะ snowy หรอ
โนฟี่
แบบแฟนกันอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
สโนวี่สโนแมน
โนวี่กับโนแวนแต่ว่า
ด้วย
อ้าว น้องน่ารักมากเลยนะน้องเป็นทอทั้งตัวนะลูกค้าค่ะ ลูกค้าไปนับทอเอาว่ากี่ตัวลายวินเทจเลิศลูกค้าหาอย่างนี้ก็หลายคนหากันเยอะมาก อย่างนี้เขาเรียกงานแบบวินเทจนะลูกค้าดูลายแบบเนี้ย เก๋นะ ไป มีไฟด้วยมั้งเนี่ย มีไฟว่ะ ไฟต่อสายจะไหนนี่มีที่ใส่ไฟอยู่ตรงซองข้างหลังนะคะ
นี่ไง เรื่องราวอะไรนะ
ข้างๆนะงาน story หรอ
เรื่องราวสตอรี่
นี่งานวินเทจ ทิ้งของฉันไปเพื่อถอดน้องแอปเปิลออกก่อนนะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
นี่คริสต์มาสก็มี
งานทอ เปลี่ยนตัวงานทออันนี้เป็นแบบเดรสอะแต่ว่า
นี่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอานี่แหละ
มายุ่งกับ จะบอกว่าทอ story อะค่ะน้องกี้เขาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องอวยเยอะ
เฮ้ยพอเยอะมากนะ
ไม่ต้องอวยน้องเยอะน้องเยอะอยู่แล้ว
พูดเยอะเจ็บคอ
น้องมาทุกปีน้องสีสันดีน้องสีเจ็บน้องผ้าใหม่
ไม่เคยเลือเลยทุกปี
น้องกี้อะไม่ต้องเชียร์เยอะเพราะน้องกี้ขายด้วยตัวเองแต่ว่าที่หนูเปิดอะคือจะบอกพี่ว่าน้องมาเด้อ
ใช่ ไม่บางป้ายที่เขาเล่นกันเนาะที่แบบไปขายในไอจีตัวหลายพันเลยนะแม่เอาจริงเหรอ
น้องมาแล้ว โอ้
ไม่รู้งานทอ
บางคนไป adapt ค่ะลูกค้าเขาไปใส่กับแบบเสื้อขาวเหรอเธอเขาไปเย็บติดเนาะแล้วทำเป็นปกอย่างเงี้ยลูกค้าเขาไป
จำไม่ได้
adapt น่ารักมากๆแล้วขายได้ตัวเป็นพันเลยนะ
มาอีกแล้วเหรองานทอ
อุ้ย ทำไงดีอะ
อู้สวยเต็มสวยสวยบ้างไง
ลูกค้างานกั๊กอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกั๊กทอหรือกั๊กแฟชั่นที่มันอยู่ในเนี้ย
เลยลูกค้าน่ารัก
พี่ไปลุ้นเอานะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกกั๊กกี่ตัวนะคะมันก็คละมาในกระสอบ เนาะบางกระสอบก็เป็นแบบกั๊กเยอะบางกระสอบก็เป็นสเวตเตอร์เยอะนะคะน้องเป็นไหมพรมทั้งหมดงานแรงงานทองงานสามมิติที่ต้องลุ้นเอาอีกทีนะคะ ใดๆคือมีทุกกระสอบแน่นอนคละไซส์ปกติน่ารัก ใส่ถุง
นี
ไม่เอางานทอของผ้ามือสองเป็นอย่างนี้
่ น้องมี่
ไอตัวเล็กหุ่น ฝั่งนี้หุ่น น่ารัก
ผมไปไฟแล้วนะ
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะลูกค้า ไหมพรมอ่ะ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะอย่างพวกนี้คือเรื่องงานสามมิติคือปักนูนขึ้นมานะคะจับต้องได้เรียกงานสามมิติเนาะงานทอคือทอทั้งตัวคือแบบว่าเย็บจับเส้นได้จากตัวอีกทีนึงอย่างนี้เรียกสามมิตินะคะ
นี่สามติสวยมาก
นี่น่ารักไหมเนี่ย
นี่สามติน่ารัก
น่ารัก งานเขาแบบน่ารักนี่ลูกค้า เห็นไหมเป็นชุดเลยมีเดรสด้วยนะร้อนป้าร้อน
ร้อนนะ ฝุ่นก็เยอะด้วยร้อนนะ
ร้อน อ๋อจะบอกว่าทุกกระสอบอะค่ะมันจะชอบมีปนของเด็กมา
เดี๋ยวเราเข้าฝุ่นเลยนี่
เป็นปกติ 1ตัว2ตัวนะคะมันจะชอบมีปนมา
ได้
กระสอบหนึ่งประมาณ100ตัวนะคะประมาณ100ตัวบางกระสอบก็ไม่มีปนเด็กนะแต่ที่เห็นนะทุกที่จะเห็นมีปนอย่างเงี้ยเสมอ เป็นเรื่องปกตินะคะ
ผู้หญิงไซส์เล็กก็ใส่ได้นะ
คันจมูกเลยนะ
ตัวนี้เป็นงานของผู้ใหญ่นะลูกค้ากระสอบเด็กไม่ใช่ราคานี้นะคะกระสอบเด็กราคาแบบโหดกว่านี้นะ
กระสอบเด็กก็แพงกว่า
โหดกว่านี้เลย
แล้วกระสอบเด็กหนูจะบอกว่าหนูไม่เคยเหลือให้เปิดแต่หนูมีไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เพราะว่ามีคนมาสั่งเยอะ ว่าของเข้านะ
ตั้งแต่ขายมาเนี่ยไม่เคยมีโอกาสเปิดกับเขาสักทีอ๋อเคยเปิดอยู่ 4-5 ปีก่อนมั้งแล้วก็ไม่เคยได้เปิดอีกเลยตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ปะสวยไหม
นี่วินเทจนะเนี่ย
ยกกระสอบเท่าไหร่คะ
4,500 บาทตัวรีวิวว่างขออนุญาตส่งรีวิวใช่ขออนุญาตส่งตัวรีวิววัน
นี่วินเทจ
จันทร์เพราะว่าเดี๋ยวหนูเอาไปถ่ายรูปหนูมีรีวิวทุกปีนะแต่ปีนี้เราจะทำแบบเหมือนของใหม่อัปเดตให้ลูกค้าเรื่อยๆเนาะเพราะว่าไม่อยากใช้รีวิวของปีที่แล้วอยากใช้รีวิวใหม่ๆให้ลูกค้าดูใครรับตัวนี้นะคะหรือรับกระสอบใหม่แจ้งได้เลยเรามีหลายรหัสหลายป้ายหลายบริษัทนะคะลูกค้าน้องกีก้าไม่ต้องเชียร์เยอะ
ใช่
น้องเนี้ยเราขายทุกปีอยู่แล้วน้องมีงานแบบหลากหลายเป็นงานทองงาน rare item เยอะนะเอาเป็นว่าเรามีเยอะมากๆลูกค้าอยากขายงานเหมา อยากได้งานอะไรทักหาเรามา งานถักงานทองงานเยอะอยู่แล้วผ้าใหม่ด้วย ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย
เก็บข้อ
เจ็บคอจริงลูกค้าน้องออกเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเทียร่านู่นนี่นั่นเนอะป้ายที่แบบว่าคนเขาเล่นกันนะคะ
มันดาวสตอรี่
ใดๆคือแต่ละตัวเป็นงาน story ที่แบบมีเรื่องเล่าอยู่แล้ว เนี่ยอย่างพี่ๆเห็นอย่างเงี้ยคือไหมพรมมันจะชอบเป็นแบบนี้แต่บางคนก็เอาไปเก็บขุยอีกทีหรือบางคนก็ไม่ต้องหนูพยายามซูมให้พี่ดูนะ ซึ่งเป็นงานปกติของไหมพรมเนาะ เป็นแบบนี้นะคะแต่สีสดเลยเห็นไหมพี่ดู ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะวันนี้น้องเป็นป้ายกีกาค่ะใครรับแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ